แล้วเราติดเรื่องเกี่ยวกับ ว่าที่แต่ละท่านเนี่ยไม่ได้พาสมาชิกมา แต่ครั้งนี้ผมว่าสำคัญนะครับ มันแสดงถึงศักยภาพแต่ละท่านด้วยว่าสมาชิกที่ติดตัวท่านมาเนี่ยอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ครอบครัวก็ได้สิบคนก็ต้องมา ผมเลยเลือกที่เป็นวันเสาร์อันนี้หนึ่ง สองเพื่อนฝูงอาจจะที่ที่เขาคือไม่จำเป็นต้องอยู่ในเขตนั้นก็ได้ครับคือขออยู่ในกรุงเทพ ที่เป็นสมาชิกของท่านน่ะ ผมว่าผมเชื่อว่าทุกท่านมีอ่ะอย่างน้อยเพื่อนฝูงสิบคนเนี่ย เรามีสิบสามใช่ไหมครับ ถ้าเรามีสิบสามก็ร้อยสามสิบแล้วอันนี้ work to work คือได้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าสิบเจ็ดก็ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้นี่คิดแบบ มาตรฐานง่ายๆนะครับ คืออยากให้มีแบบนี้ สถานที่เนี่ยก็ก็โหวตกันว่าที่ไหนขอให้เป็นในกรุงเทพเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วที่ ที เค เนี่ยเรามีประสบการณ์เราเรารู้เรื่องค่าใช้จ่าย เราหลาย ๆ อย่างเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะเราทางทางการเงินเขาก็คิดว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเหมาะสม และการเดินทาง ต่างๆ ก็ถ้ามีที่อื่นที่ดีกว่าผมยินดีแต่สำคัญที่สุดผมขอเสนอว่าสมาชิกแต่ละท่านต้องพาติดตัวมาด้วยเลย อย่างน้อยที่สุดห้าคนนะ นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ยอมรับเลยว่า เราต้องไม่เอาคนอื่นมาแล้วมาดูภาพไม่ดี นะครับ ภาพที่ที่ติดตัวคือว่า ผมว่าเชื่อว่าว่าที่ทุกท่านต้องมี ผมมั่นใจอย่างนี้นะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีเราจะมาดื่มจุดนี้ไม่ได้ ก็ขอขออนุญาตแชร์ความคิดเห็นตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณดรป๊อก อ่ามีมีท่านอื่นครับ ท่านอื่นเชิญครับ
พอนะเพื่อนกับดรพร
เอาไหมไหมครับ
ดรพร
ตั้มเดี๋ยวมาเดินมีท่านอื่นไหมครับ
อาจารย์ คนโคราช
มีความเห็นอาจจะแตกต่าง ไปมากหน่อยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลงถนน ให้เกะกะ นะครับประหยัด นะครับแล้วก็การทำข่าว ประเด็นอยู่ที่ข่าว พฤติกรรมเรานะครับเจตนาเรามันต้องทำข่าวครับ ถ้าลงถนนได้หรือว่าที่สวนทนร้อนหน่อยนะครับทนร้อนหน่อย นะครับแล้วแต่ละท่านที่พามา ห้าคนสิบคนแล้วแต่ก็ดีนะครับ ผมแนะนำว่า สวนสาธารณะก็เหมาะครับ เท่านี้เองครับขอบคุณครับ อ๋อขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ เอ่อผมคงดึงมาได้ประมาณสักร้อยคนนะครับ แต่เป็นสมาชิกของผมใน มูลนิธิ จราจรแห่งประเทศไทย เสื้อสีส้ม เต็มเลยครับ นะครับก็ ขอแนะนำตรงนี้นะครับ แต่หากว่า จะไม่อยากให้องค์กรอื่นมาร่วมด้วยเกรงว่าจะมีปัญหา ก็แล้วแต่แง่มุมของกฎหมายแต่เขาจะมาจัดการจราจรให้เราครับ ฟรีครับงานนี้นะครับ นะครับฟรี ทุกคน
เราค่อนข้างที่จะเข้าถึงแบบ ประชาชนที่เป็นในชนชั้นกลางๆคือเป็นพวกคนรุ่นใหม่แล้วก็คนที่รุ่นที่เข้าถึงทางสื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้ เราจะทำยังไงก็ได้ให้เราเจาะกลุ่มเหล่านั้นได้ซึ่งพรรคใหญ่ๆอ่ะตอนนี้ที่เขาทำกันมาพี่เขาแอบไปดูการบ้านนะแล้วเราก็พยายามทำตามซึ่งตอนนี้ก็เราก็พยายามดึงแฟนคลับไม่ว่ากลุ่มเสื้อไหนมาหาเราได้ในการนำเสนอในมุมที่ ไม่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 ซับซ้อนจนเกินไปซึ่งสามารถที่จะเข้าถึงไอ้คอนเทนต์ที่เราลงมาได้ตรงนี้ก็คือนำเสนอพรรคทางเลือกใหม่ได้อีกช่องทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้งบประมาณต่างๆอ่ะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ถ้ามันสามารถประหยัดได้และเข้าถึงสื่อมวลชนเนี่ยก็เห็นด้วยกับ คุณพี่เขา ก็ทางนี้ทางนั้นก็ต้องแล้วแต่ที่ประชุมด้วยค่ะคุณพี่คำนวยค่ะต้องขออภัยด้วยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเสนอของปอบในในฐานะที่เราเล่นโซเชียลมีเดียเป็นหลักค่ะในในการหาเสียงตอนช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมผมก็เห็นด้วย สร้างกระแสหน่อยเพราะว่า มันเป็นมันจะเป็นจุดปังตอนนี้แหละครับ
ครับ
วิธีทุกท่านครับผมสุริโยปุโยครับหรือดีเจโยครับอาจารย์พอครับผม จริงๆแล้วผมเคยร่วมงานกับท่าน ที่สมัครผู้ว่าเบอร์สามสกลทีเนี่ยที่ผ่านมาจริงๆแล้วนะ หลานพระเจ้าตากสินจริงๆประชุมได้นะ เขาประชุมกันมาแล้วพวกผมไทยป้าตรงนั้นแหละ แล้วมันกระแสที่ดีมากเลยนะเพราะว่ามีอุโมงค์ลงไปตรงลานบริเวณก็จุได้คนประมาณเกือบสองร้อยคน ตรงนั้นเป็นภาพที่ดีมากใครไปใครมาก็จะเห็นภาพโดยเฉพาะสัญลักษณ์พรรคทางเลือกใหม่ของเรา อันนี้รถติดตั้งคนอาจจะด่าบ้างมันเป็นกระแส อ่าเพราะจากการที่ผมลงพื้นที่ในเขตหนองจอกนะ นะวันที่ห้าที่ผ่านมาเชื่อไหมว่าพรรคใหญ่ตามผมแล้ว อ่าพรรคใหญ่ตามผมแล้วผมนำพรรคใหญ่นะในเขตหนองจอกตอนนี้นะ อ่าผมนำพรรคใหญ่แล้วไม่ว่าพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ต้องเปลี่ยนป้ายหมดแล้ว จากการเมื่อก่อนทำป้ายใหญ่ๆใช่ไหมตอนนี้ป้ายมันหัก กลายเป็นทำพรรคเดียวแล้วตรงนี้เล็กๆที่เราทำไปเนี่ยนี่เป็นจุดประกายนะแล้วอีกอย่างหนึ่งความโชคดีของผมนะอันนี้คือเล่าสู่กันฟังผมได้ลูกชายของผมเนี่ยเคยทำงานกับท่านอนุทินชาญวีรกูลมา แต่ละวันนี้ปัจจุบันอยู่กระทรวงนะฮะเขาก็เอาภาพผมไปลงโซเชียล รู้ไหมว่าพรรคใหญ่ๆตามผมอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอันนี้คือเป็นอุทาหรณ์นะว่าเอาไปทำดู โลกโซเชียลดีมากเลยวันนี้นะโลกโซเชียลเพราะเราเป็นพรรคเล็กเป็นพรรคใหม่ด้วยต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เงินทองไม่มีอ่ะเราเป็นอาสาที่ทำยังไงอ่ะทุกคำพูดมาจากอาสาทั้งนั้นหมดเลยอ่ะ นะฮะด้วยจิตอาสาเราก็ทำงานอาสาแต่ว่าถ้ามีน้ำเนื้อเนื้อคงจะดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ นะครับ
สั้นๆนี่ก็ คือเรียนถามนะครับ ในการที่ทำมวลสวนและทำใช้ โหวตต่อหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่าสมาชิกที่พากันมาอายุเท่าไหร่ รอรองรับกับความร้อนได้ไหม
อืม
มีมีมีอะไรที่มันสามารถที่จะช่วยบรรเทาความร้อนเป็นลมนะครับ
มันเป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์
เป็นนะครับ ถ้าอายุท่านมากๆเนี่ย
ไม่ไม่มันมันเป็นโล่งแจ้ง
ถ้าเป็นที่โล่งแจ้ง
อ่าเราก็ทำเย็นๆช่วงเย็นๆ
แต่ถ้า บัวบัวสวนอย่างเดียว
ทำเย็น
แล้วเชิญนักข่าวมาทำผมสนับสนุน
ๆทำเย็นๆเรา
ไม่ไม่อยู่ครับถ้าคนอายุมากๆไม่อยู่ฮะ แดดจ้ามากนะฮะช่วงนี้ ผมเดินแค่ กิโลสองโลก็ไม่ไปแล้ว
ช่วงเวลา ช่วงเวลาช่วงเย็นๆ
ไม่ก้าวแล้วเหงื่อจะแตกพักเลย พอเหงื่อออก อะไรก็อะไรก็ตามมาผมห่วงอย่างนี้ครับ
ช่วง
ถ้าเป็นที่ร่มมีที่ร่มนี่โอเคเลย
ก็ตอนเย็นๆครับ
ช่วงบ่าย
สนับสนุน
ก็เอาตอนเย็นๆเนี่ยท่านตอนเย็นๆ
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายช่วงบ่าย
ครับตอนแดดร่มลมตกท่าน
เออช่วงบ่าย
ครับ
อ่าอันนี้ก็เรื่องเรื่องของเวลาต้องแล้วแต่ทางท่านประธานกับทาง
ครับผม ฮะฮะ ครับครับ
ทะเบียน
ครับ
ถ้าเย็นๆการเดินทางกลับ
อืม
นะฮะ รถติดมืดคนแก่ผมห่วงคนแก่เท่านั้นตัวผมผมไม่ห่วงผมไม่ได้ลุยได้ตั้งแต่คืนถึงเช้าผมทำได้ แต่ห่วงคนสมาชิกที่พามานะครับ เรียนเรียนคุณตำรวจเป็นอย่างนี้นะครับผมสนับสนุนนะฮะแต่เป็นห่วงสมาชิกที่เราจะพามานะฮะ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณของทุกท่านนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับกับ กับพรรคทางเลือกใหม่นะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในการทำ primary vote เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย จะ ทำกันในสถานที่ ที่มีขอบเขตจำกัดนะครับไม่ทำกันในโล่งแจ้งนะแต่การที่จะทำในโล่งแจ้งนี้ก็เหมือนกับไฮปาร์คนะฮะ ก็เคยมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับซึ่งสิ่งที่ดีนั่นก็คือ
แล้วแต่ยังไงก็ได้แล้วแต่
จะได้ สื่อนะฮะเข้ามาเห็นนะครับแล้วก็ประชาชนอะไรที่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นนั่นก็เป็นข้อดีนะฮะของการทำ primary vote ในที่โล่งแจ้งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะทำกันในที่ที่มีขอบเขตจำกัดนะครับก็เลยขอรับฟังความคิดเห็นทุกๆท่านนะครับแล้วเราก็จะมาปรับกันว่าเราจะ ทำในลักษณะไหนดีนะฮะว่าลักษณะไหนที่มันจะ ลื่นไหลได้ดีกว่านะครับแล้วก็จะปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่ามี หลายท่านนะครับที่เป็นห่วงนะครับสมาชิกที่พามาเราก็ยังไม่ทราบว่าจะมีอายุมากอายุน้อยเท่าไหร่นะครับก็ก็เป็นห่วงกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่น่าเป็นห่วงนี่ในเรื่องของการทำ primary vote ในกลางแจ้งนี่มันจะต้องเป็นการใช้สถานที่ซึ่งมีคนจำนวนมากเรายังไม่ทราบว่าหนึ่งร้อย เราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะมากกว่านั้นนะครับอย่างของท่านอำนวยที่เสนอมานี้ก็มีต้องเป็นร้อยแล้วนะครับและท่านอื่นๆอีกนะครับอาจจะมากันมากนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปทำในที่โล่งแจ้งนี่อาจจะ มีปัญหานะครับในเรื่องของ การจราจรนะครับในเรื่องพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันอีกทีนะครับจะมาสรุปกันอีกทีนะครับว่าเห็นควรจะทำอย่างไรนะครับในเรื่องของ primary vote นะครับก็ขอเรียนเบื้องต้นไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะครับ
ท่านสสนะครับที่จะเดินเข้าสู่สภาเร็วๆนี้ทุกท่านนะครับผมสิบตำรวจโทสมชายศรีเย็นนะครับ เอ่อคือหัวหน้าสาขา ภาคกลางที่สามนะครับจังหวัดนนทบุรีก็วันนี้เข้ามาสังเกตการณ์เพราะว่าคิวจังหวัดนนท์จะมาวันที่สิบนะครับที่จะมาคุยที่พรรคนะครับจังหวัดนนท์ก็มีอยู่แปดเขต นะแต่สู้กรุงเทพไม่ได้กรุงเทพมีตั้งสามสิบสามเขตใช่ไหมครับ ก็ยังไงก็ คงจะ ทำงานร่วมกันเพราะนนทบุรีกับกรุงเทพมหานครเนี่ย มันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับในการที่จะใช้วิธีการต่างๆผมมองว่าตอนนี้ถ้าเรา ทุกคนมีสื่อในมือ ทุกคนมีโทรศัพท์มีสื่อไม่ว่าจะเป็น ไลน์ TikTok Twitter เฟซนะครับหรือจะเป็นเพจเนี่ยถ้าทุกท่านเนี่ยครับไปสร้างเพจ ของตัวเอง แล้วก็แชร์สิ่งที่พรรคออกเป็นแบรนด์หรือว่าป้ายต่างๆเนี่ย ช่วยกันแชร์แล้วก็ลงชื่อตัวเองเลยว่าเป็นผู้สมัครเขตไหนลงพื้นที่ไหน แขวงไหนบ้างนะครับแต่ละพื้นที่ช่วยกันแชร์พอเห็นพวกเรา ใส่เสื้อพรรคแล้วเนี่ยถ้าลงในเฟซไปแล้วนะครับ ช่วยกันแชร์ต่อถ้าเราแชร์ต่อมากเท่าไหร่ครับ เราก็จะทุ่มนะครับในการที่จะให้คนรับรู้เพราะคนหนึ่งต้องมีเพื่อนไม่ต่ำกว่าร้อยคนแน่นอน แต่เฟซนี่สามารถมีเพื่อนได้ถึง ห้าพัน คนถ้า ห้าพัน คนเรากระจายออกไป ห้าพัน แล้ว ห้าพัน มีเพื่อนอีกเป็นร้อยเป็นพันนะครับจะกระจายอีกเท่าไหร่นะครับนี่คือเริ่มต้นจากตรงนี้ก็เหมือนทุกวันนี้ผมทำมาตั้งแต่อยู่ร่วมกับพรรคทางเลือกใหม่ผมก็นะครับแชร์ตลอดว่าพรรคออกอะไรมาผมก็แชร์ออกไปแชร์ออกไปหลายท่านที่อยู่ในนี้ก็ร่วมกันแชร์ นะครับเราอย่าอยู่เฉยๆมองเห็นแล้วเราก็เฉย ถ้าเรามองเห็นปุ๊บช่วยกันแชร์ปั๊บนะครับแล้วมันจะไปต่อทันทีจะต่อที่ตัวเราหรือเพื่อนเราหรือว่าคนอื่นเนี่ยก็จะเห็นกันทั่วเลยนะครับส่วนในเรื่องของการที่จะเปิดตัวผู้สมัครเนี่ย ผมมองว่า เราก็ใช้สถานที่ที่มันเหมาะสม นะครับเพราะว่าเราเอ่อเพื่อจะรับรองผู้สมัครของเราส่วนที่จะเอ่อไปเปิดกระแสสื่อเนี่ย นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเขารีบทหาที่ร่มก็ได้ครับเปิดพอเปิดเสร็จแล้วออกจากที่ร่มเดินกันไปขบวนเลยไปตรงไหนให้ ให้สื่อเห็นแค่นั้นเองสักกิโลนึงพอแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดจะเดินกันยาวนะครับแล้วก็เปิดไปตรงนั้นแดดร้อนผมว่าก็อาจจะมีปัญหาอย่างที่หลายคนวิตกกันนะครับเราเปิดแล้วเราก็เดิน เดินไปให้เหมือนกับเดินเดินพาเหรดมีอะไรอะไรสวยๆงามเต้นมั่งมีทางอาสาจราจรนำหน้ามีอะไรวกแวบวกแวบคือทำให้คนมันแปลกใจไม่ต้องทักจ้างเยอะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเดินเนี่ยเราต้องมีการประสานสื่อก่อน อันนี้สำคัญนะถ้าอยู่เดินเลยนะสื่อเขาไม่รู้ครับเขามาไม่ทัน เราต้องมีการประสานแล้วก็อย่าลืมพวกเราเป็นสื่อทุกคนครับพวกเราคือผู้สื่อข่าวถ่ายไปเลยครับถ่ายถ่ายแล้วโพสถ่ายแล้วโพสเดี๋ยวมันวิ่งกันเองครับเดี๋ยวมันมาไปทั่วทุกคนก็รู้จักเรา เดี๋ยวก็ช่วยกันโพสเดี๋ยวสื่อก็เห็นเห็นพวกจับประเด็นของเราเนี่ยไปสื่อต่อ นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางเพราะว่าผมก็ใช้แนวนี้ผมใช้สื่อส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ การเข้าไปสู่ชุมชนเนี่ยอย่างตลาดนัด หรือว่าจะเป็นตลาดเช้าตลาดเย็น อะไรพวกนี้เราสามารถเข้าไปได้อันนั้นก็เป็นกระแสหนึ่งนะครับแต่กระแสหลักๆเลยผมมองว่าสื่อ เราเห็นไหมฮะสิ่งที่หลายๆพรรคก็ทำสื่อนี่ตัวนำก่อนเลยครับนำจนคนรู้และเข้าใจแล้วเรามีแคมเปญอะไรต้องออกต้องออกตลอดออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆให้คนเห็นให้คนเห็น
ครับ โอเคขอบคุณนะโอเคนะ
นะครับ